Multi-Tool คีมพับจากแบรนด์ Bosch นะครับ บางคนเรียก Boss Bosch บ้างอะไรนะ แต่ออกเสียงจริงๆคือ Bosch นะครับ ส่วนราคาแล้วก็ลิงก์ผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment อุปกรณ์ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะครับ เป็นของผู้ชม ซื้อมาใช้งานแล้วก็อยากจะให้ผมพูดถึงแล้วก็รีวิว เมื่อไม่นานมานี้ผมเห็นใน Facebook มีอยู่ท่านหนึ่งนะครับจำไม่ได้ว่าเพจหรือว่ากลุ่มไหนแล้วเขาโพสต์เจ้าตัวเนี้ยแล้วเขาบอกว่าอุปกรณ์หักตั้งแต่อยู่ในกล่องเลยออกกล่องมาปุ๊บก็พังเลยหักเลยก็ผมก็แนะนำว่าไปเคลมนะครับกับร้านที่ส่งหรือว่าจัดจำหน่ายก็ได้นะครับ Bosch ก็จะมีอยู่2 division คือถ้าเป็น professional ใช้งานจริงจังก็จะเป็นสีน้ำเงินตามลักษณะของ Bosch ส่วนสีเขียวจะเป็นงาน home use นะครับใช้งานในบ้านเป็นหลักนะอย่างเช่นอุปกรณ์จัดสวนทำสวน ซึ่งก็ได้รีวิว Bosch ทั้ง Hand Tool และ Power Tool ไปค่อนข้างหลายตัวแล้วนะ เยอะแล้วนะ ก็มาดูกัน ส่วนราคาและก็ลิงก์นะครับ ผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment จะซื้อกดสั่งกันเอง ผมไม่ได้รีวิวให้ร้าน ผมเป็นแค่คนที่เขาให้ยืมรีวิว แล้วก็บางคนซื้อมาใช้เนี่ยอยากให้ผมเล่าให้ฟังเป็น 12 in 1 multi tool หรือว่า multi tool นะครับแพ็กเกจก็มาแน่นๆ แข็งๆ แบบนี้เลย ด้านหลังก็จะมีรูปภาพเป็นไดอะแกรมนะครับกางให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนราคาหลังแพ็คบอก 990 บาท คุ้มหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเจ้าของเขานะเป็นผู้ชมก็ซื้อมาใช้อะอยากให้ผมรีวิวครับ ผมก็รีวิวให้แล้วกันนะครับผมแพ็กเกจก็เดี๋ยวขอตัดก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าทำมาเป็น blister pack มันก็แกะยากอยู่เนาะนี่แบบนี้นะครับ อีโบะบะนิดนึงอ่ะผมนำตัวอุปกรณ์ออกมาจากแพ็กเกจก่อนนะครับ แล้วก็ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกันนะครับ ส่วนขนาดเนี่ยผมน่าจะวัดให้ตอนที่มันพับเก็บน้ำหนักเท่าไหร่หน่วยกรัมนะครับ 248 กรัมนะครับ 248 250 กรัม ก็ถือว่ามีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลย ส่วนความยาวนะผมจะลองวัดคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับคีมและอุปกรณ์เวลากางออกมาพร้อมใช้เนี่ยจะอยู่ที่ 6 นิ้วหรือ 15 เซนโดยประมาณ แล้วก็ตัวคีมอุปกรณ์นี้สามารถจะพับเก็บได้ด้วยนะครับ ด้วยการดันขาคีมเข้าหากันแบบนี้นะครับ ความยาวเมื่อพับเก็บจะอยู่ที่ราวๆ4จุดโทษทีครับ3.8 นิ้ว ถ้าเป็นเซนคือ 9.5 เซนติเมตรนะครับ 9 เซนครึ่ง ก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตอะไร ตัวขาคีมส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับที่เราเห็นตรงนี้กับส่วนที่เป็นสีเทาข้างในตรงนี้นะครับ จะเป็นวัสดุคนละประเภทกันนะครับ สีเขียวตรงนี้จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เป็นอลลอยที่ทำ anodize เป็นสีเขียวค่อนข้างจะดูสดใสเลยนะครับ ส่วนสีดำข้างในจะเป็นประเภทพลาสติก glass filled nylon หรือ ABS นะครับ แล้วก็ตัวหมุดยึดเป็น hex หรือเป็น Torx เป็น hex นะครับ อันเลนหกเหลี่ยม แบบ หัวนูนมนนะครับ ยึดไว้ทั้งหมดเลย 8 ตัวด้วยกันนะครับ4ตำแหน่งด้านละ 4 ตำแหน่ง มีโลโก้ Bosch ตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลากางใช้งานนะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยอยู่ข้างในทั้งหมดนะครับ ไม่สามารถจะกางจากด้านนอกเพื่อใช้ได้เลย จะใช้งานต้องง้างขาคีมออกแบบนี้นะครับก่อน ให้สุดนะครับแบบนี้ แล้วมันจะมีคลิก snap อยู่ เราจะเห็นว่าอุปกรณ์จะถูกซ่อนอยู่ข้างในนะครับ เมื่อเราพับคีม แต่ถ้าเรากางออกมาแล้วเนี่ย อุปกรณ์จะอยู่ข้างนอกคีมหมดเลยนะครับ เห็นไหม อยู่ฝั่งด้านนอกหมดเลย ซึ่ง ข้อดีก็คือเวลาเรากางคีมออกมาแล้ว เราสามารถจะหยิบออกมาใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องพับคีมแล้วเพื่อใช้ตรงนี้ แต่ข้อด้อยก็มีก็คือเวลาเราออกแรงบีบเนี่ย นะครับ อุปกรณ์พวกนี้มันจะมีร่อง มันอาจจะจิกเข้าไปในเนื้อหรือทำให้รู้สึกไม่สบายมือเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้สึกเติมเต็มมือเท่าไหร่ ต้องบอกเลยว่ามันก็จริงนะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละเวลาจับนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเวลาเราจะใช้งานเราไม่อยากจะกางคีมออกมา เราจะใช้มีดหรือเลื่อยเลยเนี่ย เราไม่สามารถจะกางออกมาได้เลย เราต้องกางคีมออกมาในลักษณะนี้ก่อน ซึ่งก็อาจจะเป็นข้อด้อยซึ่งอยู่ในข้อดีเหมือนกันนะครับ แต่เรามาดูกันเลย ตัวขาคีมเป็นขาที่โก่งออกเมื่อกางนะครับ แต่เมื่อพับเนี่ยจะเป็นขาที่เว้าเข้า ตัว pliers หรือว่าคีมที่เป็นปลายนี้จะเป็นคีมปากจิ้งจกนะครับ ก็จะเห็นว่าปลายมีความเรียวนะครับ ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ เข้าในพื้นที่แคบๆได้ แล้วก็มีฟันละเอียดละเอียดอยู่ด้านหน้า ส่วนตรงกลางจะเป็นฟันจับนะครับที่หยาบกว่า แล้วก็มีความโค้งทำให้ล็อกหัวโบหรือว่ายึดจับวัสดุที่มีความกลมหรือว่าเหลี่ยมได้ง่ายนะครับ ส่วนพื้นที่ในสุดจะเป็น wire cutter หรือว่าตัวตัดลวดจะมีทั้ง medium gauge cutter แล้วก็ heavy gauge cutter ข้างในนะครับ สามารถจะใช้ตัดสายไฟ ตัดสายรัดพลาสติก หรือว่าลวดที่มีขนาดไม่ใหญ่มากจนเกินไปได้ คีมยังบอกอีกว่าเป็น stainless steel นะครับทำมาเป็นวัสดุทนสนิมประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทนสนิมชั่วกัปชั่วกัลป์อะไรขนาดนั้นนะครับ ขาคีมยังมีสปริงโหลดนะครับ ใช้สปริงดันเพื่อให้คีมอ้าตลอดเวลา เราไม่จำเป็นต้องใช้ gravity ดันนะหงายนอนแบบนี้ก็อ้าได้นะครับ แล้วก็สามารถจะใช้คีมหยิบจับหรือว่าทำงานต่างๆ ดึงลูกแม็กหรือว่าอะไรแบบนี้ได้สะดวก ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่มีมาในตัวนะครับ ก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับผม ฝั่งแรกเลยที่จะนำเสนอนะครับ ก็จะเป็นฝั่งที่อยู่บริเวณด้านบนของอันนี้นะครับ ซึ่งพลิกด้านนี้ก็ดูไม่ออกหรอกว่าไหนไหนด้านหน้าด้านหลังหรือว่าซ้ายขวา แต่เอาเป็นว่าด้านนี้ก่อนแล้วกันนะครับ หยิบออกมาจะเป็นมีดปลายแหลมนะครับทรง drop point spear point ซึ่ง เป็นสเตนเลสนะ แต่ไม่ได้บอกเกรดว่าเป็นเกรดอะไรนะครับ ใบก็เป็น stone wash แบบนี้นะครับ แล้วก็กางออกมาก็จะ เป็นลักษณะคือมีดที่ใช้ปอก เหลาได้นะครับ แล้วถ้าเกิดจะใช้งานมีดอย่างเดียวเนี่ยก็ พับแบบนี้นะครับ ก็จะจับถือได้สะดวกแหละอยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถจะตัดชิดพื้นได้เพราะว่าใบมีดมันอยู่ข้างบนนะมันตัดยากนะครับ ก็ใช้เจาะตัดนะ ใบจะมีความยาวประมาณนะ น่าจะประมาณ 2 นิ้วครึ่งได้ไหมไม่รู้นะประมาณ 2 นิ้วครึ่งหรือว่า 6.4 เซนติเมตรนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะครับ เป็น flat grind แล้วเป็นสเตนเลสด้วย เวลาเก็บก็ง้างตัวขาคีมออกก่อนแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ พับตัวมีดกลับเข้าไปเลยนะ อันนี้เป็น slip joint ก็คือไม่มีล็อกนะครับ ดันกลับเข้าไปในลักษณะนี้ ถัดมาจากมีดนะครับ ซึ่งต้องใช้เล็บหยิกแล้วยก ซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยนะว่ามันแข็งมากนะครับ เจ็บเล็บเลยอ่ะโอ้ย อันนี้คะแนนผมว่าผมหักคะแนนนะ เพราะว่าผมว่ามันแข็ง แข็งจนรู้สึกว่าหยิบใช้ยากมาก เล็บแทบจะปริ้นนะครับ แข็ง แข็งเลย อันนี้ไม่ชอบเลยนะครับ เข้าถึงยากหยิบยากนี่เล็บผมงอเลย เป็นที่เปิดกระป๋องนะครับ ซึ่งคมมากเลยนะอันนี้นะบาดมือได้เลยนะครับ เปิดอาหารกระป๋องเป็นที่งัดนะครับ งัดเปิดก็จิกเข้าไปที่ขอบแล้วก็เปิดกระป๋องนมข้นหวาน กระป๋องอาหารกระป๋องผลไม้หรือว่าผักกระป๋องปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปลายตรงนี้เป็นแฟลตขนาดเล็กนะครับ ง้างออกมาสุดก็จะล็อกเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมแล้วก็พับกลับเข้าไป ถัดมาอีกนะครับ ตรงนี้ก็แข็งอีกแล้วนะครับ คือ จะหักคะแนนเพราะมันแข็งนี่แหละมันเอาออกยากครับ แข็งมาก ฝืดด้วย นี่เป็น flat head ตัวเล็กนะครับหัวแบนขนาดเล็ก ไม่คมก็ใช้ขันอะไรที่แบนๆได้นะผลักลงไป ชึบ ด้านหน้านี้อีกแข็ง เล็บแทบจะปริ้น ผมไม่ชอบมันเพราะอย่างนี้แหละ เดี๋ยวขอใช้ตัวช่วยนะครับ รีวิวไป เจ็บเล็บไปนะครับ อันนี้เป็นแฟลตใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ หัวแบนใหญ่ขึ้นมาอีก ก็อาจจะ หมุนแนวนี้ก็ได้ หรือว่าจะกางให้สุดแล้วก็ใช้หัวที่หมุนหมุนนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยผมไม่ชอบเลยมันเข้าถึงยากมันฝืดมากนะ ฝืดและแข็งมากนะครับ อันนี้ อาจจะเป็นเรื่องความปลอดภัยแต่ว่าหยิบใช้ก็ยากด้วยนะครับ เลื่อย ก็ เป็นเลื่อยที่ตัดขวางเกรนไม้นะครับ ฟันหยักหยาบมากเลยแล้วคมนะ อันนี้หัวป้านๆนะครับ ก็เป็นเลื่อยนะครับ saw cross grain saw นะครับเลื่อยมีมาอันนี้คือจบด้านนี้แล้ว มาดูด้านนี้กันบ้างนะครับ มีอะไรมาฮะเจ็บเล็บมากเลยนะ อันนี้เป็น serrated blade นะครับ ใบกึ่งหยัก ก็เป็น หยักหยาบกับหยักละเอียดนะครับ อันนี้เหมาะกับการตัด วัสดุที่มีความแน่นและเหนียวอย่างเช่นอะไรบ้าง เช่นเชือก เถาวัลย์สายไฟสายยางนะครับ ผ้ากระสอบ ผ้าเดนิม ผ้าป่าน ผ้าอะไรเงี้ย หรือว่าหนังสัตว์ นะครับ ใช้บาด มันจะเถือเข้าไปในเนื้อวัสดุได้ดีกว่าแบบคมเรียบธรรมดา ซึ่งก็ทำออกมาได้คมนะ อันนี้ไม่ต้องสืบนะ คมเลย เหล็กดีด้วยนะ เหล็กดีประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็พับกลับเข้าไป เจ็บเล็บอีกแล้วนะครับ เปียดมากเลย งัดยากไว้ นี่เป็น Phillips นะครับ ซึ่งน่าจะเป็น P1 หัวมนๆ สัดส่วนน่าจะไม่ค่อยเหมาะกับ Phillips จริงๆเท่าไหร่แหละแต่พอไขได้นะ พอถูๆไถๆได้ แล้วก็ถัดไปอีกนะครับ อันนี้ข้างในตรงนี้ซึ่งหยิบยากมากเลยนะครับ ผมหักคะแนนเรื่องการเข้าถึงนะหยิบยากนะครับ หยิบยากเลย งัดนี่คือเล็บผมแทบจะหักอ่ะ มันไม่ออกมา อันนี้เป็นแฟลตตัวใหญ่นะครับ หัวแบนใหญ่ ใช้ขันหรือว่างัดกระป๋องสีกระป๋องกาวอะไรพวกนี้ใช้ได้ด้วยเพราะมันแบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เปิดขวดโซดานะครับ อยู่ข้างใน แบบนี้ สุดท้ายนะครับ ฝั่งนี้ริมเลยก็ อันนี้เป็นตะไบนะเป็นไฟล์ ด้านนี้เป็นตะไบ ด้านนี้เป็นตะไบตะบุ้งนะครับ ตะไบใช้ตะไบพวกงานไม้ ลับมีดนะครับ ถูลับมีดได้ไหมก็พอได้อยู่แหละมั้งแต่ก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับ บากไม้บากอะไรทำกับดักพวกนี้น่าจะได้ หรือว่าลบเหลี่ยมคมของชิ้นงานต่างๆนะครับ โดยรวมแล้วก็เป็น multi tool จาก Bosch ตัวหนึ่งที่ วัสดุถือว่า ใช้ได้นะครับ ไม่ถือว่าแย่แล้วก็ไม่ได้ว่าดีมาก สปริงของคีมมี tension ที่ดีนะครับ ดีดได้ดี งานผลิตวัสดุถือว่าดีนะครับ แต่ส่วนที่ผมติมากๆเลยคือ ergonomic นะครับ ความสะดวกสบายในการจับถือ อันนี้ให้คะแนนไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ แล้วก็การเข้าถึงเครื่องมือเข้าถึงยาก หยิบยากแข็งนะครับ ถ้าเล็บยาวๆนี้ผมว่าหยิบไม่ขึ้นเลยนะครับ อันนี้หักคะแนน แต่อย่างอื่นก็ผมว่าถือว่าค่อนข้างโอเคครับ กับราคาประมาณ 900 ใช้ได้อยู่นะครับ ซื้อใช้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดคาดหวังว่ามันจะ พรีเมียมเหมือน Leatherman หรือว่าเหมือน SOG หรือว่า Gerber หรืออะไรเงี้ย ผมคงต้องบอกว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ งานผลิตดีวัสดุดี แต่ว่าดีไซน์อะไรเงี้ย เข้าถึงยากนะครับ ใช้งานยากหน่อยนะครับ นี่คือ Bosch Multi-Tool นะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับ ย้อนหลังรีวิวดู playlist Multi-Tool Sharp Hand Tool แล้วก็ Bosch นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณสวัสดี HEBI RAIDEN out.